ในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ โรงงานอุตสาหกรรมปิดตัวลงหลายแห่ง ส่งผลให้มีคนว่างงานเป็นจำนวนมาก ผู้ว่างงานแต่ละคนก็พยายามหางานทำเพื่อความอยู่รอด จึงเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพคิดกลโกงเพื่อหลอกลวงคนที่กำลังตกงาน ล่าสุดกองบังคับการปราบปรามได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมของมิจฉาชีพที่โพสต์หลอกลวงผู้หางานทำ โดยระบุว่ามีงานง่ายๆ สามารถทำงานที่บ้านได้ เช่น งานแพ็คยางแยกสี งานแยกสีลูกปัด และงานปักเฟรมหรือปักผ้า โดยให้เหยื่อสมัครเป็นสมาชิก และซื้ออุปกรณ์จากมิจฉาชีพในราคาถูก นอกจากนี้ยังมีข้อความจูงใจระบุว่า เมื่อทำงานเสร็จสามารถนำส่งคืนจะได้ราคาสูง พร้อมกลอุบายจะออกค่าส่งให้ เมื่อเหยื่อส่งงานที่ซื้อมาทำเพื่อจะขอรับเงิน สุดท้ายติดต่อไม่ได้ กลายเป็นทำงานฟรีแถมเสียเงินให้มิจฉาชีพอีกด้วย ที่ผ่านมากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้รับแจ้งความร้องเรียนเรื่องการถูกหลอกในลักษณะนี้ไม่ต่ำกว่า 30 รายในแต่ละเดือน จึงได้มีการแจ้งเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ หรือเห็นแก่ค่าจ้างจนไม่ได้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ว่าจ้างซะก่อน ดังนั้นก่อนจะตกลงรับงานควรหาข้อมูลเกี่ยวกับการงานใหม่ให้รอบคอบซะก่อน จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเหล่านี้ รู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันแล้วแก้ ดีกว่าสายเกินแก้ เพราะจะแย่จนแก้ไม่ทันนะครับ